No, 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 no. Yeah, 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 yeah. Uh, no, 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 no. Yeah, shit, I think I changed. Things don't feel the same. I don't wanna play no games. Since I got this fame, it's been so hard to love again.
ผมซุ่มไม่เคยได้ของแรเลย
ก็ตามที่ จี เอ็ม บอกนะครับ น้องๆคนไหนที่สุ่มไม่เคยได้ของแรเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับ Good จี เอ็ม นะครับ ก็ชื่อเว็บก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ Good จี เอ็ม นะครับครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า สุ่มครั้งแรกนะครับ ก็สุ่มเพชรไม่เกลือแบบที่ จี เอ็ม บอกนะครับ จี เอ็ม ทำไงสุ่มเพชรไม่เกลือก็เว็บนี้นะครับ Good จี เอ็ม นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับ เปิดหัวได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับ เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อย เพชรครับ มาแล้วครับ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรครั้งแรกนะครับ แจ็คพอตแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวสุ่มกันต่อเลยนะครับ รัวๆเลยนะครับ เว็บที่สุ่มไม่ได้นะครับ จี เอ็ม สุ่มไม่เคยได้ของแลนี่นะครับ จี เอ็ม Good จี เอ็ม นะครับ จัดให้นะครับ
ผมซุ่มไม่เคยได้ของแรเลย
ก็เป็นยังไงครับ บ่นไม่ทันจบนะครับ จี เอ็ม บอกหนูสุ่มไม่เคยได้ของแลก็จัดให้นะครับ โอ้โห จี เอ็ม สุดจริงๆนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับ Good จี เอ็ม นะครับ เอายังชมไม่ทันจบไม่ได้ของรางวัลครับ เดี๋ยวสุ่มกันต่อเลยนะครับ สุ่มกันต่อนะครับ สิบ เครดิตนะครับ ก็ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห นึกว่าท่าปักธงนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ แปดสิบ เครดิตของเรานะครับ ได้มาประมาณ สามพัน กว่าเพชรเลยนะครับ ถือว่าสุดจริงๆนะครับ สำหรับเว็บของ จี เอ็ม นะครับ
ผมซุ่มไม่เคยได้ของแรเลย
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel ของเราอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็พี่อยู่ใน ไอ ดี ของ เอส วี ที Samurai นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ของพ่อค้าเติมเพชรนะครับ น้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรนะครับ ในราคาถูกๆนะครับ สามารถไปเติมได้ที่ร้านนี้นะครับ พิมพ์ไปว่านี่นะครับ ตามชื่อเฟซอันนี้นะครับ แบงค์วีรพงศ์นะครับ แล้วก็เป็นร้านเติมเพชรนะครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง เอส คิว ไฟว์ นะครับ เขาจะลดพิเศษให้กับน้องๆนะครับ จะลดราคาให้นะครับ ก็สามารถไปเติมกันได้นะครับ ก็ราคาถูกนะครับ เป็นกันเองแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่เติมประจำนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ พี่จะมาแจกเพชรนะครับ ฉลองนะครับ สามหมื่น ซับสไครบ์ นะครับ โดยให้น้องๆดูคลิปให้จบนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะมีบัตร Garena ซ่อนอยู่นะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับจนจบคลิปนะครับน้องๆคนไหนที่ดูคลิปจนจบนะครับจะได้ในส่วนของบัตร Garena ไปเติมเกมเยอะมากๆนะครับพี่ก็ซ่อนไว้นะครับน้องคนไหนที่ดูคลิปจบนะครับก็จะได้รับในส่วนของบัตร Garena นะครับเยอะมากนะครับย้ำว่าให้ดูคลิปจนจบนะครับน้องๆก็เราไปดูในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาเลยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับมีในส่วนของกระเป๋านะครับกล่องศพแล้วก็ Airboard นะครับ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของกล่องสุ่มโทเค็นนะครับน้องๆก็ถ้าเหมาหมดตู้นะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับเหมือนเดิมนะครับเลือกของรางวัลออกได้สองชิ้นนะครับก็จะเลือกในส่วนของรางวัลออกได้นะครับเก้าเพชรแรกนะครับ <laughs> ได้ในส่วนของโทเค็นนะครับ โอ้โหได้ในส่วนของกล่องศพนะครับน้องๆนี่ได้มาแล้วนะครับ ต่อเลยนะครับเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ อ่าได้ในส่วนของร่มชูชีพนะครับ อุ้ยกล่องโทเค็นนะครับ ต่อเลยนะครับ โอ้โหได้ในส่วนของ Airboard นะครับ โอเคผู้คุ้มครองโชคชะตานะครับ เรียบร้อยอุ้ยได้ในส่วนของกระเป๋านะครับนี่จะเป็นในส่วนของกระเป๋าเลเวลสามนะครับ นี่กระเป๋าสายฟ้านะครับแล้วก็ ภาวนาให้ออกโอ้โหไม่ออกนะครับได้ลิงมานะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับเหมาหมดตู้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับเราไปซื้อหินแล้วก็อัปเกรดกันเลยนะครับหินก็ยี่สิบสามกล่องนะครับใช้คูปองลดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ก็เปิด ไปเลยนะครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับได้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าโทเค็นนะครับ ก็นี่นะครับเลเวลเจ็ด ก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราอัพเลเวลกันเลยนะครับน้องๆก็เลเวลสองนะครับ เอ้ย เลเวลสามนะครับ แล้วก็ <laughs> โทเค็นหมดนะครับโทเค็นไม่น่าจะเหลือแล้วครับขาดอีกหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับสำหรับเลเวลสี่นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่หมดไป สองพันห้าร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง เพชรนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ สามสิบเก้า นี้นะครับนักเดินป่านะครับ Wildland Walker นะครับก็มาดูในส่วนของขั้นนะครับศูนย์ขั้นได้เป็นในส่วนของ skin รถคันนี้นะครับรถกระบะนะครับ ก็สวยนะครับสำหรับกระบะคันนี้นะครับ สิบขั้นนะครับได้ในส่วนของโปรไฟล์สิบห้าขั้นได้ในส่วนของเสื้อผู้หญิงอันนี้นะครับ ก็ในส่วนของเสื้อไม่ซ่อนเกาะนะครับน้องๆก็ไปดูในส่วนของห้าสิบขั้นนะครับเป็นในส่วนของแพ็ค Fury นะครับ Scarecrow นะครับ Fury Scarecrow นะครับก็ในส่วนของชิ้นนี้นะครับมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับ และที่สำคัญนะครับมีในส่วนของแต่งหน้าด้วยนะครับนี่ ชุดแพ็ค Fury Scarecrow นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของห้าสิบขั้นนะครับ ไปดูในส่วนของแปดสิบขั้นนะครับเป็นในส่วนของปืนฮิวนะครับ skin ปืนฮิวนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ปืนนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็มาดูในส่วนของ หนึ่งร้อย ขั้นนะครับ เป็นในส่วนของตะเกียงมรณะนะครับ เป็นในส่วนของกระเป๋านะครับสำหรับชิ้นนี้เลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลสองก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นตะเกียงมรณะนะครับ และก็เลเวลสามนะครับ นี่จะออกเป็นรูปหัวกะโหลกมีปีกนะครับ ก็ตะเกียงมรณะนะครับ หนึ่งร้อย ขั้นนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขั้นนะครับ เป็นในส่วนของ Wildland Shaker นะครับ เป็นในส่วนของมีดหัวตัดนะครับ น้องๆก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขั้นนะครับ ไปดูในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ เป็นในส่วนของท่าทางนะครับ ท่าทาง หนึ่งร้อยสี่สิบ ขั้นนะครับ นี่ท่าซอมบี้นะครับ ตื่นมาพบเช้าที่สดใสนะครับ สำหรับสกินท่านี้นะครับ ท่าซอมบี้นะครับ เป็นในส่วนของท่าแหล่นะครับ จะไม่เอากลับมาขายอีกแน่นอนนะครับ นี่สำหรับท่าซอมบี้ท่านี้นะครับ เฮ้ยเอาวะก็เท่นะครับ สายไฮไลท์ควรมีนะครับสำหรับท่านี้นะครับ เลื่อนมาขั้นถัดไปนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขั้นเป็นไม้กวาดมอดไหม้นะครับ ไม้กวาดมอดไหม้นะครับ สิทธิ์ขั้นสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ขั้นนะครับ ก็มาดูในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของ อ่าลูกแก้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขั้นได้ในส่วนของลูกแก้วนะครับ สองร้อย ขั้นได้ในส่วนของกล่องสมบัติคนคลั่งนะครับ เป็นในส่วนของกล่องศพนะครับสำหรับสกินนี้ สมบัติคนคลั่งนะครับ และไฮไลท์นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า ขั้นนะครับ ได้ในส่วนของชุดนี้เลยนะครับ ชุดแพ็ค Blessing Scarecrow นะครับ ก็ในส่วนของชุดผู้ชายมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ มีในส่วนของเสื้อกางเกงรองเท้าแต่งหน้าแล้วก็ในส่วนของหมวกนะครับ ก็มาดูกันชัดๆนะครับสำหรับในส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อก็มีไฟออกมานะครับ กางเกงรองเท้าแล้วก็ไฮไลท์นะครับ เป็นในส่วนของทรงผมนะครับ นี่มีไฟออกมาจากหมวกด้วยนะครับ ก็ สองร้อยยี่สิบห้า ขั้นนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ก็มาดูในส่วนของกองอำมาตย์นะครับ มีในส่วนของหมวกเปลวไฟสีฟ้านะครับสำหรับผู้ชายนะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวกผู้หญิงนะครับ เป็นในส่วนของผมเปียสีฟ้านะครับนี่ก็เป็นในส่วนของกองอำมาตย์นะครับ ก็สำหรับราคาขายของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้นะครับ แบบธรรมดานะครับ เปิดแบบธรรมดา สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็เปิดแบบพิเศษนะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับ Wildland Walker นะครับ ก็เป็นในส่วนของนักเดินป่านะครับ น้องๆก็มาจัดกันได้นะครับ ระยะเวลาต้อง สามสิบ วันนะครับ ก็เป็นในส่วนของอ่าสิทธิ์ขั้นสูงที่จะไม่เอากลับมาขายอีกแล้วนะครับ เมื่อหมดซีซั่นนะครับ ก็เป็นของแรอย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นที่ สามสิบเก้า นี้นะครับ
So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger.